แสงแห่งความหวังที่ริบหรี่ไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้จะหยุดลง แต่มันหมายถึงการต่อสู้ที่ยังคงต้องเผชิญกับกำแพงที่สูงใหญ่และแข็งแกร่ง ทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง การปราบปรามไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งเสมอไป บางครั้งมันมาในรูปแบบที่มองไม่เห็นและเงียบเชียบ ทำให้ผู้ที่พยายามต่อสู้รู้สึกหวาดกลัวและโดดเดี่ยว ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมสังคม เสียงที่เคยเปล่งออกมา ถูกทำให้เงียบลงด้วยอำนาจที่มองไม่เห็น การปิดกั้นสื่อสังคมออนไลน์ และการเซ็นเซอร์ทำให้การสื่อสารของประชาชนถูกจำกัดและควบคุม จนพวกเขาไม่อาจเปล่งเสียงได้อย่างที่เคย แม้จะมีความพยายาม แต่การปฏิรูปโครงสร้างก็ยังคงไม่เกิดขึ้น ระบบที่แข็งแกร่งและฝังรากลึกยังคงเป็นกำแพงที่ยากจะพังทลาย ความเชื่อมั่นในรัฐที่เคยเริ่มก่อตัว ก็เริ่มจะเลือนรางลงอีกครั้ง ความสำเร็จที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการคอร์รัปชันคือความสำเร็จที่เปราะบาง และพร้อมที่จะพังทลายลงได้เสมอ แต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่าคือ ความหวังในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมอดดับลงในเงามืดมิดที่ไม่มีวันจางหาย อนาคตของกัมพูชายังคงอยู่ในเงามืดมิด คำถามที่ยังคงตามหลอกหลอนคือ แสงแห่งความหวังที่เคยส่องสว่าง จะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ หรือว่าเงาของความมืดมิดจะปกคลุมประเทศนี้ไปตลอดกาล คืนแล้วคืนเล่า เงาของความมืดมิดยังคงปกคลุมสังคมกัมพูชา ความสำเร็จที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการคอร์รัปชันคือความสำเร็จที่เปราะบาง และพร้อมที่จะพังทลายลงได้เสมอ แล้วแสงแห่งความหวังจะส่องมาถึงเมื่อไหร่